สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็อยู่กันใน Roblox ร้านอาหารไทยไม่จำกัดกับพี่เนาะความจริงมีภูมิพีนานัทด้วย แต่ เผอิญคือหากันไม่เจอค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้คือพี่กำลังปิดปรับปรุงร้านนะคะ โดยการเราจะเริ่มลบของต่างๆ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ทำการกั้นกำแพงอะไรเสร็จแล้วเนาะติดไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องทำอาหารนะคะ พี่คิดว่างั้นเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นห้องทานอาหารล้วนๆเลย โดยสิ่งที่พี่จะทำก็คือ เริ่มจากตกแต่งทำในห้องอาหาร ตรงนี้คือโคมไฟแพง พี่ก็เลยติดอันเดียวนะคะ จากตังห้าพันเหลือสามพันเลยเนี่ยทุกคนแค่ทำแค่นี้นะ kitchen ค่อนข้างแพงนะคะ โดย kitchen ที่เราจะทำอันแรกเลยคือ เป็นอันนี้ เป็นเตา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเตาอันนี้มา เอาเตาอันนี้ให้ตรงกับ ที่ดูดอากาศตรงนี้นะคะ เวลาทำอาหารกลิ่นจะได้ไม่เข้าตรงส่วนของทานอาหาร นี่ เอาไปเลยสี่เตา ให้สี่เตาเราก็ต้องมี <coughs> มีมีมีเตาอบด้วย เออ เตาอบ เตาอบหนึ่ง เตาอบสอง เอาสองเตา แล้วก็มี ที่ทำอาหารตรงนี้ อีกหนึ่ง อีกสอง เอาสามแล้วกัน อีกสาม ตรงนี้ก็ต้องมีเป็น ที่ทอดหนึ่งอัน ตรงนี้ งั้นที่ทอดอยู่ฝั่งนี้ดีไหม อืม เครื่องทอดมันแบบ ต้องเอาเครื่องนี้แหละ อืม เครื่องนี้ อ๋อ มันต้องหั่นอย่างนี้นี่นา เวลาทอดจะได้อย่างนี้ เดี๋ยวขอสลับอันนี้ มาอยู่ตรงนี้ละกัน ส่วนเครื่องทอดเนี่ย ให้มันอยู่อย่างนี้ เครื่องทอดอันเดียวพอนะ แล้วก็มีอัน ต้องเหลือเงินไว้ทำโต๊ะด้วยนะทุกคน แบบ โอ้ ตังค์จะหมดแล้วกับแค่ห้องครัว ต้องมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่ลืมเลย ตัวเองก็เก็บของห้องครัวไว้หรือเปล่านะ ไม่ได้เก็บทุกคน ตู้เย็น ไว้ตรงนี้ มีตู้เย็นเสร็จปั๊บก็ต้องมีอันนี้ ออเดอร์ต้องรับตรงนี้ เอาสองเลยละกัน แล้วก็ต้องมีอันนี้ เตาย่าง เดี๋ยวนะพี่กดอะไรเนี่ย มีเตาย่างเสร็จต้องมีอะไรอีกนะ แต่เตาย่างยังไม่ได้วาง มันแพงมากเลย งั้นระหว่างนี้เอาเตาอันนี้ไปก่อนละกันนะ พิซซ่าโอเว่น อันนี้คืออะไรอ่ะ Mixing counter อันนี้สองอันละกัน ส่วนของห้องครัวก็พอก่อนละกัน เดย์สามสิบเก้าแล้วยังตกแต่งร้านไม่เสร็จเลยค่ะ คนดูนี่สิคะ นี่คือแอบทำเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะ นี่คือตกแต่งห้องครัวเสร็จหลังจากนั้นก็ใส่เก้าอี้ให้กินข้าวตรงห้องน้ำเหมือนเดิม มีที่คั่นและตรงนี้เป็นโต๊ะจะมาตกแต่งเพิ่ม ตรงนี้สร้างได้แค่โต๊ะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มีดวงไฟอย่างที่บอก ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เอาที่เราเคยมีมาใส่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นที่วางทิป ที่กดเรียกอาหารถ้าอาหารยังไม่มา ให้กดตรงนี้ แล้วก็กะว่าจะตกแต่งเพิ่มด้วยการ เอาสิ่งที่เรียกว่า แป๊บนึงนะคะ หาไม่เจออีกแล้วอะ นี่ไง กะจะหาของพวกนี้มาตกแต่งเพิ่ม ก็เอาเป็น อันนี้ มาวางให้ดู ก็ประมาณนี้ เดย์สี่สิบก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าจะเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์ก็ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่พร้อม เปิดร้านกันดีกว่า Open ลูกค้ารายแรกของเรา ร้านเราเริ่มดีแล้ว มันดูดีกว่าลูกค้าเขาจะสั่งอะไรนะคะ เฮ้ย เขาจะไปที่โซน วี ไอ พี ของเราเหรอ นี่คือโซน วี ไอ พี กินข้าวในห้องน้ำ เชิญทานเลยค่ะ จะสั่งอะไรดีคะ มีเมดสองคนมาต้อนรับ เอาน้ำเปล่าก่อนเหรอคะ ได้เลยค่ะ น้องเมดรับไปนะลูกนะ เดี๋ยวส่วนตัวขอจัดการเรื่องสำคัญก่อน เอ๊ะลืมแล้วจะทำอะไรนะ อ๋อ เรื่องอาหารเมนู ไปเลือกอาหารต่างประเทศเพิ่ม เอาของอันนี้ได้ด้วย แล้วก็อยากได้อาหารของประเทศเวียดนามเผื่อจะมีแหนมเนืองนะคะ ของเราเป็นโต๊ะสี่ท่านสะสี่โต๊ะนะ ก็รับลูกค้าได้สิบหกคน แล้วก็มีตรงนี้สอง ก็เป็นสิบแปดคนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยทำดีกว่าเผื่อออเดอร์เยอะ ออเดอร์ยังไม่มีเลยนี่ ทำไมหรอ หรือมันบั๊ก อ๋อเห็นมาแล้ว ออเดอร์ อันนี้สับทำซูชิโร แล้วก็ต้องวิ่งไปต้ม ออเดอร์เริ่มมาแล้วแหละ สังเกตนะ แล้วก็มาม้วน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  แล้วก็โรยเครื่องปรุงตรงด้านหน้าลงไปนิดหน่อย แล้วก็จะได้สลัดโร เอ้ย เฮ้ย ซูชิโร เออ ถูก ร้านเรานี่ก็ อ่า มีเชฟเยอะแล้ว ที่ทำอาหารก็เยอะ ก็ไม่ยากไม่เย็นแล้ว ออกไปดูลูกค้าด้านนอกหน่อยดีกว่าว่า เขาทำอะไรกันอยู่ อ้าว มีคนสั่งแต่ว่าของเราทำอยู่นี่ ไม่มีออเดอร์เกินเลยนะ ดูดิ เออ มันเริ่มมาแล้วออเดอร์ ต้องช่วยหน่อย ช่วยนิดเดียว ทุกคนลืมบอกเลยมีน้องพี่ตามมาด้วยนะคะ นี่ มีหลายคนเลย มีน้องตนะ มีน้องอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก แต่ตอนนี้เราต้มอาหารก่อน ชึบ ออกไปดูลูกค้าหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะ บริการร้านเราดีหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยอย่าลืมใส่ทิปนะคะ ทิปตรงนี้เนาะ มาเช็คพนักงานของเราหน่อยดีกว่าว่าเหนื่อยกันหรือเปล่า ไม่เหนื่อยเนาะ โอเคเนาะ มาเดี๋ยวเราทำทาโก้ ผัดเนื้อ วากิวสูตรพิเศษ ชั้นดีกับซอส จากนั้นก็เอาไปม้วนกับแผ่นแป้งที่เตรียมไว้กับผัก และราดซอสสูตรพิเศษเพิ่ม ชึบ ทีนี้เราก็จะได้ทาโก้สูตรพิเศษ นี้ค่ะ คุณลูกค้าของพิเศษเลยนะคะ เจ้าของร้านทำเองค่ะ รับค่ะ นี่ค่ะ ร้านเราอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยจะเยอะนะคะ เพราะว่าร้านเราก็ไม่ได้แบบ ทำโต๊ะได้เยอะขนาดนั้นเนาะ คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คบิลนะคะ เออ โต๊ะใหญ่ได้เงินเยอะกว่าจริงทุกคน เพราะฉะนั้นสร้างโต๊ะใหญ่ๆคุ้มสุดนะคะ มาดูดีกว่าว่าเมนูในวันนี้ที่เราจะได้มาใหม่คืออะไร ชื่อ เออ เอาไก่อย่างนี้แหละ ไก่งวงค่ะทุกคน อุ้ยได้ติปมาด้วยสิบเอ็ด ดีใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนสั่งเมนูต้องรีบไปทำไปเลย เราจะโดนแย่งก่อน โอ้ my god โดนแย่งไปหมดแล้ว โอเค ไม่น่าจ้างเชฟเยอะเลยทุกคน ไม่ได้ทำเองเลย ไม่เป็นไร ระหว่างนี้ก็สร้างโต๊ะแบบ โต๊ะยาวๆคุ้มๆ ก็คือโต๊ะนี้แหละ โต๊ะคุ้มๆ ก็ต้องโต๊ะนี้เลย เว้นหน่อยดีไหมให้ลูกค้านั่งพักหายใจบ้าง ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ลูกค้าเขาต้องการอะไรแบบเบียดขนาดไหนอะ เบียดขนาดไหนบอกพี่ได้ เรื่องเบียดเบียดพี่จัดการให้ได้ อ่า คุณลูกค้าเชิญนั่งทานตรงนี้นะคะ ตรงนี้แบบเป็นโต๊ะแนวยาว แต่ตรงนี้ก็จะมีอีกโต๊ะหนึ่ง แต่จะมีทางเดินเข้าก็คือตรงนี้ ให้เดินมาดูทางร้านทำได้ อยากรู้จังว่าเมนูใหม่จะมีใครสั่งบ้างหรือเปล่า โอเค เราไม่ต้องทำเอง พวกเขาทำอยู่ เดี๋ยวเก็บจานให้ ต่อไปก็สร้างตรงนี้ เป็น เทเบิล แบบยาวเหมือนเดิม เป็น เทเบิล แบบยาว แล้วก็เป็นเก้าอี้แบบนี้ ทำให้มันเป็น แพทเทิร์น นะทุกคน แต่ว่าพี่ว่าเก้าอี้นี้มันไม่โอเคอะ พี่เอาเป็นเก้าอี้ แบบ นี้ละกันนะ คล้ายๆกับแบบนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเหลี่ยม จะได้เข้ากับโต๊ะอาหารฝั่งนี้ น้องคะ หลบหน่อยเนาะ เดี๋ยวพี่คุยด้วยนะคะ แป๊บนึงเนาะ ให้พี่จัดตกแต่งร้าน ให้เสร็จก่อนนะ พี่กำลังพยายามจัดตกแต่งร้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะ ทำไมพี่ยังไม่ตอบนะ พี่จะได้ไม่ พี่จะตอบแน่นอน แต่ว่า โอ๊ย ตังค์ไม่พอทุกคน โอเค ได้แค่นี้แหละ อันนี้เป็นแบบบัตรเครดิตที่พี่เพิ่งใส่เพิ่มนะ ก็คือเขาจะเก็บให้เราอัตโนมัตินะคะ เพราะมันเป็นบัตรเครดิตเนาะ อะไรเอ่ย พิมพ์อะไรคะ พี่ไม่รู้นะ หนูพิมพ์อะไร แต่พี่เดาว่าต้องบอกว่าติดตามพี่แน่เลย สวัสดีนะคะ ลูกค้าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะคะ ร้านเราเริ่มสร้างโต๊ะเยอะขึ้น ลูกค้าก็มาเยอะขึ้น เมนูอาหารก็ อืม มีอย่างน้อยก็มีให้พี่ทำนะ พี่ก็อยากทำ ไม่ใช่ไม่อยากนะ เป็นการปรับปรุงร้านครั้งใหม่ไฉไลกว่าเดิมจริงๆ เออ เมนูนี้เมนูอะไรอ่ะ ขอลองฝั่งนี้นู เฮ้ย ได้ทำเมนูใหม่ ไก่ ไก่งวง หั่นแครอท แล้วก็ทำอะไรต่อ เอาแครอทผักไปต้มทั้งหลาย ต้มกับน้ำซุปหอมหวน ชึบ แล้วก็เอาไปอบกับไก่กับสมุนไพรเครื่องเทศ ออกมาจะมีเมนูหน้าตาเป็นไงนะ เฮ้ย ดูดิ ไก่งวงหน้าตาน่ากินนะทุกคนดูดิ หน้าตาไก่งวงของเรานะคะ มาให้ดูชัดๆนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย พี่ว่าก็น่ากินนะ ไป เสิร์ฟ คุณลูกค้าคนไหนสั่งไก่งวงไหมคะ ตอนนั้นเหรอคะ ได้ค่ะ มีคนเช็คบิลได้แฮะ ผู้ของเราช่างใหญ่โตเหลือเกินนะคะทุกคน เดี๋ยวมาต่อ part หน้าเนาะ อยากให้ต่อไหมคะ ร้านอาหาร ถ้า part หน้าก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วเนาะ เพราะว่าอาจจะทำให้มันดูดีที่สุดแล้วก็พอแล้วนะคะ งั้นโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เนาะ สำหรับวันนี้พี่ก็ไปลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน ลาไปพร้อมกับภาพน้องกำลังพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ